กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตอภิปรายสนับสนุน ญัตติ ทั้ง3ญัตติ เริ่มญัตติของ ท่านคุณหมอชลน่านศรีแก้ว ขอให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณาหาแนวทางและ ปัญหาการบริหาร สถานการณ์โควิด -19 กรณีอนุญาตให้ชาวต่างประเทศ เข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อส่งให้รัฐบาล รับไปพิจารณาดำเนินการ และอีก2ญัตติ ของ ท่านสส สมพงษ์โสพล มีเนื้อหาใกล้เคียงกัน แล้วก็ ญัตติ ของคุณหมอบัญญัติเกษณจันทร์ ซึ่งท่านเขียนรายละเอียดมาก มันเป็นความผิดตามพรบฉุกเฉินมาตรา 9 ท่านประธานครับ ผมที่จำเป็นต้อง ขออนุญาต อภิปรายสนับสนุน ถ้าถามว่า คนจังหวัดระยอง หลายคนถามว่าไม่เห็นเกี่ยวกับสกลนคร ผมขอกราบเรียนว่า เรื่องโควิด -19 ผมเคยพูดตลอดมา เป็นแพะรับบาปสำหรับรัฐบาลนี้ แต่ท่านถือโอกาส เอามาเป็นตัว ผมขอให้นายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้นำรัฐบาลนี่ ยกเลิกพรก.ฉุกเฉินฉบับนี้ พูดตลอดมา เพราะพรก.ฉุกเฉินฉบับนี้ ไม่มีผล ในการคุ้มครองสำหรับคนไทยจริงๆท่านประธาน ทำไมผมว่าอย่างนั้น พรก.นี้มากดหัวคนไทย แต่คนต่างชาติเข้ามาสู่ประเทศไทยแต่รับวิสิทธิ์ ทั้งสิ้น ผมจึงขอกราบเรียนว่า พรก.ฉบับนี้ถึงเวลาที่จะยกเลิก เอามาใช้ในภาวะการนี้แหละครับ มันสร้างความเดือดร้อนแก่พี่น้องคนไทย ท่านทำไปคนไทยมีวินัยอยู่แล้ว ไม่มีพรก.ฉบับนี้เขาก็รักษาตัวเองโดยเฉพาะคนบ้านผมสกลนครท่านไปดูเลยเรื่องความมีวินัย ผมเป็นห่วง มาถึงคนสกลนครที่อยู่ระยองวันนี้เป็นร้อยคน มีรถทัวร์ สาย นครพนมสกลนครระยองท่านไปดูมันเกี่ยวเนื่องกัน ผมไม่ได้ห่วงไทยคนระยองเขาก็ลำบากอยู่แล้ว ผมดูในทีวีท่านประธาน เขามาบอกสื่อคนระยองนะบอกว่าเขาเพิ่งเปิดร้านได้แค่7 วันก็บอก วันนี้โดนอีกแล้ว แล้วใครรับผิดชอบชีวิตเขาท่านประธาน นายกประยุทธ์ต้องคิด แค่ไปเยี่ยมแล้วบอกมาชมเชยกันนักหนาผมไม่ชมเชยหรอกครับ อันนั้นไม่ทำให้ฐานะทางเศรษฐกิจเขาดีขึ้น แต่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เพราะความละหลวมของท่าน ท่านจะมาบอกว่าทูตทหารอะไรก็แล้วแต่มันมีปัญหาตั้งแต่ผบ.ทบ.สหรัฐมาแล้วก็ไม่ได้ทำตามธรรมเนียมอันนั้นว่าทำบังคับเขาไม่ได้วันนี้ยังไม่ถึงจุดนั้นจุดระยองเข้ามาอีก ทุกคนล้วนมีอภิสิทธิ์ ถ้ามาจากต่างประเทศ แต่พวกคนไทยนี่ ถูกกดหัวไม่ออกจากบ้าน เขากินข้าวท่านประธาน พวกนั้นไม่ได้กินหญ้าให้เขาทำงานทำมาค้าขายหลายคนผูกคอตาย เพราะความที่ ใช้พรกฉบับนี้นะครับท่านประธาน ผมต้องขอกราบเรียนว่าไอ้ที่โฆษกของศบค ประกาศทุกวัน มาชี้แจง10 โมง 11 โมง ผมก็ดูนะ กาดอย่าตกนะอย่าตกนะพี่น้อง แล้วใครตกวันนี้ ใครกล้าตก รัฐบาล ท่านพลเอกประยุทธ์นี่คือประธานศูนย์เลยนะครับ ท่านแสดงความรับผิดชอบแค่บอกขอโทษ เพียงพอสำหรับชาวระยองไหม ชาวระยองบ้านผมนี่มาอยู่ระยองทำมาหากินทำมาค้าขาย100 กว่าคนนี่กลับบ้านไม่ได้วันนี้ท่านประธาน เขาบอกไม่ได้หรอกมาแล้วติดเอาโรคมาติดอยู่ซะก่อนก็บอกลูกเมียลูกผัวไปไม่ได้หากันไม่ได้ท่านประธาน อันนี้เอาความจริงมาพูดนะ ผมจึงบอกว่าอย่าขู่เข็นแต่คนไทย ชาวต่างประเทศให้เขาตามระเบียบ ท่านละหลวมแน่นอนท่านประธาน ผ่านมาในกระบวนการทั้งหมดแต่ท่านไม่ทำ สั่งได้แต่คนไทย ผมนี่ ต้องบอกว่า ความลำบาก ก็ยังรับผิดชอบอยู่นะ ผมลงเครื่องบินไปที่บ้านผม ทุกขั้นตอนเลยสแกนหมดเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์หมด ทำตามกติกาผมคนไทยเสียภาษีเข้ารัฐ 100% นะผมนี่ เดือนละ10,000 กว่าบาทนะหักเงินเดือนผมเหลือไม่กี่บาทเลยเดี๋ยวนี้ ผมจึงบอกว่าวันนี้ท่านนายกประยุทธ์ คิดอะไร อย่ามาใช้นักหนาพรกนี่สำหรับคนไทย ท่านประธานครับ ด้วยความเคารพวันนี้ จนพี่น้องบ้านผมไม่เชื่อละข่าวนี่ไม่เชื่อยังไง เขาบอกว่าประเทศไทยนี่ ไม่มีแล้ว ไอ้โควิด -19 นี่ เขาไม่เชื่อนะคนบ้านผม ประเทศไทยขาดแคลนจนนำมาจากต่างประเทศ ไอ้ที่เป็นข่าวทั้งหลายเนี่ยเขาว่ารัฐบาลสร้างขึ้นทั้งสิ้น อันนี้ผมพูดให้ฟังนะจากความคิดของชาวบ้านนะ เพราะมันขาดแคลนเขาบอก ถ้าไม่มีโควิด-19 พรก.ฉบับนี้อยู่ไม่ได้ เดี๋ยวต่ออีกเขาบอกลองดูนะเขาพนันกันแล้วนะวันนี้นะ ไอ้จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ระยองไงล่ะ ทำให้คนที่บ้านเขาวิจารณ์กัน ซึ่งไปกำหนดความคิดเขาไม่ได้นะ เพราะว่า มันทำให้เขาเห็นหลายเรื่องรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย ผมจึงกราบเรียนว่า ท่านอย่าไปบอกเลยว่าไม่ต้องตื่นกลัวไม่ต้องตื่นตระหนก ก็ท่านทำให้เขาตื่นตระหนกเขากลัว เขาไม่ได้กลัว นักหนาหรอกโควิด-19 นี่เขากลัวอดตาย มันจึงเป็นข่าวลือตลอดว่ารัฐบาลจะนำมาจากนอก ก็45วันแล้วไม่มีข่าวว่าโควิด-19 เกิดขึ้นประเทศไทย พอมันไม่มีมันก็เลยมีระยอง มันเป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนชาวบ้านเขาคิดนะ เขากลัวตายจากการอด ผมจึงกราบเรียนว่าถ้าวันนี้ ท่านยังปล่อยเหตุการณ์แบบนี้ต่อไป ท่านยังคิดแต่จะยืมเงินมากู้มาแจกเพื่อ รักษาโควิดไว้ ท่านอย่าคิดเลยครับ ท่านทำอะไรรับผิดชอบนักหนาวันนี้ ท่านให้กลับไปมองที่ตัวเอง มันเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนชาวบ้าน เขารับไม่ได้ ในการที่จะเอามาใช้พรก.ฉบับนี้ใช้แล้วไปบังคับขู่เข็น วันนี้กันไหนอีกแล้ว ภาคราชการ ก็ต้องยอมรับใส่แมสเต็มกันหมดเพราะท่านตั้งเงื่อนไขไว้ท่านประธาน รัฐบาลตั้งเงื่อนไขว่าต้องใส่ ผู้ว่านายอำเภอยิ่งกลัวใหญ่ ไอ้กลับบ้านไม่ใส่หรอกไปตามหนทางแต่ว่าตอนถ่ายรูป ไม่ใส่โดนเลย ถูกย้ายบ้างถูกตัดเงินเดือนบ้าง รายการชั้นผู้น้อย ผมถึงกราบเรียนว่าวันนี้ คุณคิดอะไร รัฐบาลนี้ อย่าแต่มากดหัวคนไทย ผมเนี่ยถูกดุถูกประจำละไม่ขึ้นเครื่องไม่ใส่ไม่เต็มเขายังด่าผมเลย บอกใส่ให้เต็มเอ้าผมบอกผมไม่ตายนะผมบอกผมปิดปากไปแล้ว เด็กๆนะ ผมจึงบอกว่าถ้าบ้านเมืองยังเป็นแบบนี้ ขอให้รัฐบาลนี้ทบทวนบทบาทตัวเองเลิกไปเถอะพรก.ฉบับนี้อย่าเอามาใช้เลยให้เขาทำมาหากินผมจึงเห็น ญัตติของท่านนายแพทย์ บัญญัติเจตนาจันทร์นี่เขียนละเอียดยิบ ถูกทั้งหมด ในญัตติที่เขียนไปนี่ รัฐบาลรับไปดำเนินการเลย ทำ ถอนออกไปพรก.ฉุกเฉินฉบับนี้อย่าให้มันมีเลยครับ อยากจะกดหัวคนไทยเพราะเอาไว้ ต่างประเทศเขาก็ไม่นับถือไม่ฟังแล้วท่านทำอะไรได้ขอบคุณมากท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญ